สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทาง YouTube จ้า วันนี้ยายทรงคนโคราชมาอีกแล้วเพื่อนๆ วันนี้ยายทรงจะนำมาดูบอนสีอยู่สองตัวเนาะสองชนิดเพื่อนๆนี่ มีอยู่สองชนิด เป็นบอนบ้านๆเป็นบอนโบราณนะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเป็นบอนสีบ้านๆบอนสีรัชกาลที่5นำเข้าใช่ไหมเพื่อนๆนี่ อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กเพื่อนๆนี่ เจ้ากรุงเดนมาร์กตัวนี้สีสันเขาสวยเพื่อนๆ อันนี้มีอยู่3-4ใบเนาะ3-4ใบก็1หลอดนี่ เจ้ากรุงเดนมาร์ก แล้วอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆเจ้ากรุงไกเซอร์นี่เพื่อนๆเจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์นี่ เป็นบอนบ้านๆเพื่อนๆยายทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปเยอะเลยเนาะเป็นบอนสีลูกไม้ป่าก้านดำบอนสีอีเหนาอะไรยายทำก็เยอะเลยเนาะสตรอเบอรี่สตาร์ยายก็ทำไปละนะ ยายก็มีหลายอย่างแต่ว่าค่อยๆเอาให้เพื่อนๆดูเนาะมีหลายอย่างยายทำไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศให้เพื่อนๆดูไปเยอะและหลายคลิปแล้วนะถ้าใครติดตามคลิปยาย ก็เห็นหลายอย่างแล้วนะเห็นหลายอย่างนี่สองตัวนี้เขาสวยเพื่อนๆเนาะเป็นบอนบ้านๆบอนสีบ้านๆเนาะเป็นบอน เขาเรียกว่าอะไรรัชกาลที่5นำเข้าเนาะเพื่อนๆบอนโบราณบอนสีโบราณเลี้ยงง่ายเพื่อนๆนี่สวยงามความสวยความงามก็แตกต่างกันไปนี่เพื่อนๆ สวยงามนี่เพื่อนๆหามาเลี้ยงนะเมื่อก่อนยายทรงก็เลี้ยงไม่เยอะเนาะเพื่อนๆตอนนี้พอได้ตัวนี้ก็ยังตัวนู้นได้ตัวนู้นก็ยังตัวนี้ตอนนั้นราคาก็แพงนะเพื่อนๆยายทรงซื้อกับป้าแมวกับป้า กับยายพรเนาะตอนนั้นกระถางละ150เนาะพวกง้าวกวนอูแต่เดี๋ยวนี้มันถูกมาแล้วเพื่อนๆต้นละ50 บาทก็มีเนาะยายก็ยังสั่งอยู่แต่ว่าก็สั่งไม่เยอะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าตัวไหนสวยๆงามๆเป็นฟอร์มกอนะยายทรงจะทำให้เพื่อนๆดู มีลูกไม้ป่าก้านดำยายอาทำและ ลูกพญาพันวังยายก็ทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะถ้าคนไหนติดตามคลิปยายนะ เพื่อนๆต้องเห็นของยายทรงเนาะแต่วันนี้ยายจะเอามาให้ดูอีกเนาะยังมีอีกเยอะเดี๋ยวยายค่อยๆเอาให้เพื่อนๆดูเนาะแต่วันนี้ยายเอามาให้ดูอีกสองตัวนี้นี่ เจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์เพื่อนๆนี่อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์นี่เจ้ากรุงไกเซอร์อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กเพื่อนๆ สวยนี่เขาสวยมากเลยเพื่อนๆเลี้ยงง่ายเพื่อนๆหามาเลี้ยงนะยายทรงก็สั่งในมือถือนั่นแหละเนาะ บอนสีอีเหนาบอนสีบ้านๆยายอยู่ฝั่งนู้นบอนสีนกกระทายายทำไปเยอะละ มีอยู่หย่อมหนึ่งสวนหนึ่งอยู่ฝั่งข้างนู้น นะใครติดตามคลิปยายก็เห็นละนะใครติดตามคลิปยายก็เห็น นี่สวยงามเพื่อนๆหามาเลี้ยงแก้เหงาคลายเครียดเพื่อนๆอายุเยอะและไม่ต้องไปไหน มาเลี้ยงต้นไม้ดีกว่า แล้วก็มีความสุขเพื่อนๆ ดูแต่ของเพื่อนๆเนาะ เรามีเราก็เอาอวดเพื่อนๆบ้างนะ นี่ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะ วันนี้ยายเอามาให้เพื่อนๆดูอยู่สองอย่างเนาะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงไกเซอร์ นี่เพื่อนๆสวยงามนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะ คลิปหน้ายายมีอะไรยายจะมาให้เพื่อนๆดูอีก คลิปนี้ยายไปละ สวัสดีจ้า